Saab JAS สามสิบเก้า Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่ถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัท Saab ของประเทศสวีเดนซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดในโลก ด้วยความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ทั้งการรบทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและการลาดตระเวน Gripen ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในด้านเทคโนโลยีความคล่องตัวและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบระดับเดียวกันจากประเทศอื่นๆ จุดเด่นของ Gripen คือขนาดที่กระทัดรัดน้ำหนักเบาแต่มีพลังแรงสูงและมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เครื่องบิน Saab JAS สามสิบเก้า Gripen ถูกพัฒนาในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าของกองทัพอากาศสวีเดน เช่นวิกเกนและดราเคนโครงการนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของสวีเดน เพราะเป็นการผลิตเครื่องบินขับไล่ที่ออกแบบเองทั้งหมดในประเทศ Gripen รุ่นแรกเริ่มเข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และนับแต่นั้นมาก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีรุ่นใหม่คือ Gripen C D และ Gripen E F ซึ่งมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ทั้งในด้านระบบเรดาร์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธที่รองรับ Gripen สามารถใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ ไอ อาร์ ไอ เอส ที รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นเช่น Maverick และ เค อี พี ดี สามร้อยห้าสิบ ทำให้สามารถรับมือได้กับทุกสถานการณ์การรบ อีกหนึ่งจุดแข็งของ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen คือความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถขึ้นลงบนถนนหลวงหรือรันเวย์ระยะสั้นได้ ทำให้เหมาะกับประเทศที่ต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ยืดหยุ่นและสามารถกระจายกำลังได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่จากประเทศอื่น เช่น เอฟ สิบหก หรือ Rafale โดย Gripen สามารถซ่อมบำรุงภาคสนามได้อย่างรวดเร็ว และใช้เจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คนในการเตรียมเครื่องบินให้พร้อมปฏิบัติภารกิจภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีหลังจากลงจอด Gripen ยังมีระบบเอวิโอนิกที่ล้ำสมัยรวมถึงจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่ออกแบบตามหลัก Human Machine Interface เพื่อให้การควบคุมทำได้ง่ายและปลอดภัย ระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ Raven อี เอส ศูนย์ ห้า ที่ใช้ในรุ่น Gripen E เป็นหนึ่งในเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุดในโลก สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลและติดตามได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน อีกทั้งยังมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี Data Link ที่ช่วยให้ Gripen สามารถสื่อสารกับเครื่องบินลำอื่น หรือศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในสงครามยุคดิจิทัล ในด้านการออกแบบ Gripen มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยปีกแบบ delta wing และ canard ที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการบินและประสิทธิภาพในการเลี้ยวหลบเป้าหมาย การใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี อี สาม เก้า อี ให้แรงขับที่สูงถึง สองหมื่นสองพัน ปอนด์ช่วยให้เครื่องสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมคสองนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ที่ทำให้การขับเครื่องราบรื่นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นักบินสามารถควบคุมทิศทางและความเร็วได้อย่างแม่นยำ Gripen ยังมีระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในระยะไกลได้โดยไม่ต้องลงจอด Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยอมรับจากหลายประเทศทั่วโลก เช่น สวีเดน แอฟริกาใต้ ฮังการี สาธารณรัฐเช็ก และบราซิล ซึ่งแต่ละประเทศได้เลือก Gripen ด้วยเหตุผลหลักคือความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจและประสิทธิภาพทางเทคนิคที่สูง ประเทศบราซิลเป็นหนึ่งในผู้ใช้รายใหญ่ที่ร่วมมือกับ Saab ในการพัฒนาและผลิต Gripen E F ในประเทศซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาเทคโนโลยีการบินของบราซิล นอกจากความสามารถด้านเทคนิคแล้ว Gripen ยังถูกยกย่องในด้านความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ ด้วยประวัติการปฏิบัติการที่ดีเยี่ยมและอัตราอุบัติเหตุที่ต่ำมาก เทคโนโลยีระบบเตือนภัยและป้องกันตนเองของเครื่องยังช่วยเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบได้อย่างมาก Gripen สามารถบินในทุกสภาพอากาศทั้งกลางวันและกลางคืน และสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิดขึ้นอยู่กับภารกิจ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหารของสวีเดนเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนขององค์การออกแบบและนวัตกรรมระดับโลกที่รวมเอาความฉลาด ความยืดหยุ่นและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ในแพลตฟอร์มเดียว เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้แสดงให้เห็นว่าสวีเดนสามารถสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงเทียบเท่าประเทศมหาอำนาจอื่นๆได้อย่างภาคภูมิปัจจุบัน Gripen ยังคงได้รับการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามในอนาคตและคงความเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในโลกอย่างแท้จริง